รู้จักผ่านเอโตนครับ เพราะว่าไปทำตามาครับทำตาสองชั้นแบบเย็บครับผมที่เอโตนมา แล้วก็ได้กลับมาตัดไหม แล้วก็เข้ามาที่โลอาร์ตครับ มาดูแลหลังจากที่กลับมาเมืองไทย ชอบนะครับ รู้สึกประทับใจที่ออกมาแบบที่เราอยากให้มันเป็นก็คือดูธรรมชาติ แล้วก็อยากได้แบบสองชั้นหลบในก็คือได้ตามโจทย์ครับ แล้วก็รู้สึกว่าชอบมองตาตัวเองมากขึ้น มันดูมีมิติมากขึ้นครับ เป็นซิลิโคนกับเนื้อเยื่อก้นกบครับ ไว้รองปลายครับ2แล้วครับ2 ปี จริงๆ ตอนแรกที่ไปรอบที่แล้วครับ ก็คืออยากได้แบบธรรมชาตินะครับ แล้วก็รู้สึกว่าเทคนิคที่มันทำรอบที่แล้วอะครับ มันเป็นเทคนิคที่ดูธรรมชาติก็จริง แต่ว่าเหมือนมันไม่ได้แก้ ปัญหาที่เรารู้สึกไม่ชอบเกี่ยวกับจมูกเรา ก็คือโครงจมูกทรงจมูกเนี่ยมันยังมีความกว้างเหมือนเดิม ซึ่งจริงๆเราอยากให้มันดูแคบลง แล้วก็ดูเรียวขึ้นครับ ก็เลยรู้สึกว่าวันนั้นมีโอกาสได้มาเจอคุณหมอคิมแจกลเนี่ยก็รู้สึกประทับใจครับ เพราะว่าได้รับคำปรึกษาที่แบบละเอียดแล้วก็ใจเย็นมาก แล้วก็รู้สึกว่าคุณหมอเนี่ย ตั้งใจทำความเข้าใจในสิ่งที่เราอยากได้จริงๆ
ค่ะเดี๋ยวยังไงเราไปเจอกันที่เกาหลีดีกว่านะคะคุณวัดคะ
ได้เลยฮะพร้อมบินครับ
ทุกอย่างถือว่าค่อนข้าง smooth นะครับ ก็เป็นไปตามที่คุยแล้วก็ปรึกษากับคุณหมอ นะครับ รู้สึกทุกอย่างเนี่ยมัน ถูกคิดมาแล้วเป็นอย่างดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจที่ได้รับใช่ไหมครับ มีทั้งที่พักมีทั้ง flight นะครับ แล้วก็จริงๆมีคุณบีคุณซอสนะฮะที่ผมประกบไปด้วยทั้งทริปเลย ก็รู้สึกไม่กังวลเลยนะครับ ก็ ขอบคุณที่ดูแล วันแรกจาก airport เราก็ได้ ปรึกษากับคุณหมอ รู้สึกตกใจที่คุณหมอเนี่ย ละเอียดมากก็คือตั้งแต่วันที่เคยปรึกษาที่โลอาที่กรุงเทพเนี่ยครับไปถึงวันนั้นเนี่ยรู้สึกคุณหมอเขา
ค่ะ
record ข้อมูลทุกอย่างไว้อย่างละเอียดครับเพราะฉะนั้นไปจริงๆถามว่าใช้เวลาคุยกันเยอะไหมก็เยอะ แต่ว่าเพื่อที่จะ make sure ว่าเฮ้ยสิ่งที่คุณหมอมองกับสิ่งที่เรามองตรงกัน ครับก็ประทับใจคุณหมอคิมแจกคนเนี่ยละเอียดมากเลยอีกอย่างหนึ่งก็คือผมเตรียม ref ไปด้วยรอบนี้
อื
นะครับแล้วจริงๆผลลัพธ์ที่ได้ออกมาก็ถือว่า
ม
90% ที่ตรงกับ ref ที่อยากได้ จริงๆตรวจร่างกายก็ใช้เวลาแป๊บเดียว ค่อนข้าง efficient มากๆ เข้าไปถึงปุ๊บมีการตรวจเลือดใช่ไหมครับ มีวัดความดันครับผมแล้วก็ ใช้เวลาทั้งหมดอ๋อแล้วก็มีเหมือนมี CT scan ครับ ทุกอย่างก็ ถือว่าชึบๆๆนะครับแป๊บเดียวไม่
แต่ด้วยเครื่องมือเทคโนโลยีต่างๆของเขาเนาะค่อนข้างจะแบบเร็วทำให้แบบทุกอย่างมัน flow ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ Location นี่สุดยอดเลยก็คือออกมาหน้าปากซอยเจอลอตเต้เมียงดงนะฮะซึ่งถือว่าเป็น location ที่ดีแล้วก็ถ้ามาอีกทางหนึ่งในซอยเนี่ยก็คือร้านอาหารเยอะมากนะครับของกินเยอะมากก็วันที่ยังไม่ทำเนี่ยก็เดินฉับ <laughs> นะพอหลังจากโดนขึ้นเขียงไปเรียบร้อยก็นอนยมอยู่ในห้องแต่ว่าห้องเนี่ยก็ดีครับเพราะว่าห้องใหม่มากนะครับแล้วก็มีทุกอย่างที่ผู้ป่วยคนหนึ่งจะต้องการนะครับเตียงก็สบายห้องน้ำในตัวนะครับแล้วก็มีแบ่งโซนเปียกโซนแห้ง แล้วก็ในห้องก็มีครัวด้วยเราก็พกโจ๊กพกอะไรไปนะครับก็ถือว่า สะดวกสบายมากตู้เย็นทุกอย่าง มีพร้อมครบ สะดวกมากครับแทบจะไม่ต้องกังวลเรื่องการเดินทางเลยก็คือถึงเวลาที่นัดกันปุ๊บก็คือออกไปจากเมียงดงไปที่กังนัมก็คือไปลงส่งของโรงพยาบาลนะครับเสร็จปุ๊บรถก็กลับมาส่งครับเราน่าจะไปโรงพยาบาลกันประมาณ4 ครั้งในทริปเนาะทุกครั้งที่ไปก็คือ smooth มากๆสบายมากๆ วันที่7ใช่ไหมครับก็เข้ามาแล้วก็มีการตัดไหม มีการปรึกษาหมอพลอยแล้วก็ฉายแสงแล้วก็ทำ HBO นะครับก็รู้สึกว่า มีส่วนมากเลยในการที่ช่วยทำให้เหมือนแผลมันสมานได้เร็วขึ้นนะครับแล้วก็คุณหมอพลอยก็ให้คำตอบให้คำปรึกษาที่ดีมากๆครับวันที่10ก็คือวันนี้เนาะวันนี้ก็มาตัดไหมส่วนที่เหลือไหมข้างในนะครับแล้วก็ฉายแสงแล้วก็ HBO นะครับก็รู้สึกว่าแผลเนี่ยบวม น้อยมากๆใช่ครับแล้วก็รอยช้ำเนี่ยแทบไม่มีเลย ครับ ทุกอย่างมัน seamless มากเลยคือผมเคยไปทำเอโตนก่อนทีหนึ่งนะครับก็รู้สึกว่าการมีโลอาเข้ามาเนี่ยเผลอๆทำให้การสื่อสารเวลาเรามีคำถามมันเป๊ะไปหมดเลยนะครับก็รู้สึกว่าจริงๆรอบนี้ได้มาผ่านโลอาในการ ปรึกษาในการทำทรีทเมนต์ทั้งหมด ถือว่าประทับใจมากๆนะครับไม่เคยมีครั้งไหนที่ไลน์ถามมีคำถามแล้วไลน์มาแล้ว ได้คำตอบช้าเลยนะครับทุกอย่างคือ responsive มากๆก็ต้องขอบคุณทางโลอาด้วยครับ รู้สึกว่าถ้าใครสนใจนะครับที่จะเพิ่มความมั่นใจนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำศัลยกรรมตรงไหนก็ตามเนี่ยจริงๆโลอากับเอโตนเนี่ยถือว่าเป็นที่ที่ผมเนี่ย ประทับใจมากชอบมากๆนะครับแล้วก็รู้สึกว่า คุณหมอนะครับมี expertise ที่ดีนะครับแล้วก็ค่อนข้างเปิดในการรับฟังว่าสิ่งที่เราอยากได้คืออะไรปัญหาที่เราอยากจะแก้คืออะไรนะครับอันนี้คือผมว่าเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากๆในการที่เราจะเลือกโรงพยาบาลใดหรือว่าเลือกคุณหมอทำศัลยกรรมให้กับหน้าอันนี้สำคัญมากๆกับอย่างที่สองคือเรื่องของ service ยังไงก็มากับโลอาและเอโตนก็ไม่ผิดหวังเรื่อง service แน่นอนครับ